สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับโอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมลางดาวกันอีกแล้วครับ ก็คลิปนี้ข่าวอัปเดตซุบซิบเกมลางดาว ผมก็มีข้อมูลอัปเดตน่าสนใจมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมครับ โดยในคลิปนี้ผมก็จะรวบรวมข้อมูลที่มันมีอัปเดตมาแล้วผมยังไม่ได้อัปเดตให้กับเพื่อนๆนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางอันผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับ อยากจะรวมให้มันเยอะนิดนึง หรือถ้ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจจริงๆเนี่ย ผมก็จะรีบทำออกมาแบบคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆเหมือนทุกทีนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดมันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อทั้งหมด ฟังเอาสนุกก็พอ เพื่อความสบายใจของตัวเพื่อนๆเอง แล้วก็ตัวผมด้วยนะครับ ก็ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยครับสำหรับข้อมูลอัปเดตของคลิปนี้นะครับมันก็จะมีหลายเรื่องนิดนึง แต่บอกเลยว่ามีเรื่องเด็ดแน่นอนสำหรับใครที่เล่นคอนเทนต์ End Game แล้วเริ่มไม่รู้สึกท้าทายนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูจากอัปเดตแรกกันก่อนครับ ในส่วนของอัปเดตแรกครับ ข้อมูลเวอร์ชัน3.6 Beta นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีอัปเดตมาว่ามีตัวละครมาใหม่ 2 ตัวเพื่อนๆ ก็เป็นไปตามคาดนะ โดยตัวแรกจะมีชื่อว่า Evernight นะครับ เป็นตัวละครที่อยู่ใน path ความทรงจำธาตุน้ำแข็ง ก็ Evernight นะครับในเกมเนี่ยก็ใครที่อ่านใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่มือเหรอ <laughs> คู่มือของ e m p h o r i u s นะครับมันจะมีอยู่นะ Evernight ตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงน้องมีนาร่างใหม่เพื่อนๆ โดยข้อมูลล่าสุดก็ยังเหมือนเดิมนะ น้องมีนาเหมือนจะยังคงเป็น path ความทรงจำแล้วก็น้ำแข็งนะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็นเทอราวอกนะครับ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร path อนุรักษ์ ธาตุกายภาพเพื่อนๆ <laughs> ธาตุกายภาพครับ โดยตัวละครตัวนี้นะครับก็คาดกันว่าน่าจะเป็นต้านเหิงร่างใหม่นะ โดยต้านเหิงเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มันมีข้อมูลออกมารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นธาตุไฟป่ะ แต่ว่าอัปเดตล่าสุดของวันนี้เนี่ยกลายเป็นกายภาพแล้วนะครับ ก็สำหรับในส่วนของข้อมูลตัวละคร 3.6 Beta ที่มีเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถัดมา ในเวอร์ชัน3.6 นะครับ เหมือนว่าจะมี Relic เซตใหม่เพื่อนๆ กับสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ใครที่เบื่อน้องฟองบุ่งแล้วนะครับ ก็รออีกนิดนึง เดี๋ยวจะมีตัวใหม่มาให้เลือกกันเพิ่มเติมนะ ก็สำหรับในส่วนอัปเดตข้อมูล Beta 3.6 นะครับ ล่าสุดของรอบนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อ๋อใช่แล้วก็ต่อมามีข้อมูลหนึ่งเนี่ยที่ผมกะว่าจะบอกเพื่อนๆหลายทีแล้ว แต่ว่าผมลืมนะครับ ในส่วนของน้องไซรีนะครับ หรือว่าไซรีเน่ที่น่าจะมา 3.7 นะครับ โมเดลของน้องที่เป็นตัวละครมาใช้เล่นเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับตัวละครที่เราเห็นในเกมนะ เพราะในเกมเนี่ยมันเหมือนเป็นร่างเด็กใช่ป่ะเพื่อนๆ แต่โมเดลที่เราจะเล่นได้รู้สึกว่ามันจะเป็นโมเดลใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นร่างผู้ใหญ่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลนะครับว่าโมเดลน้องเนี่ยมันดูไม่เหมาะกับตัวละครที่จะไว้ใช้เล่น จุดนี้เพื่อนๆก็เลิกกังวลได้เลยครับ เพราะน้องไซเรเน่หรือว่าไซรีนเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ทีมงานคาดหวังการขายระดับเดียวกับลูกพี่ไปนอนเลยครับ คาดหวังได้เลยว่ามันจะต้องดี มันจะต้องเด็ดแน่นอนนะ แล้วก็ถัดมายังมีข้อมูลอีเวนต์ใหม่ด้วยครับ โดยอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์ที่ชื่อว่า Laughter นะครับ ถ้าแปลภาษาไทยมันก็คืออีเวนต์เสียงหัวเราะอะไรประมาณนี้นะ ข้อมูลเขาบอกว่าอีเวนต์นี้มันอาจจะมาในเวอร์ชัน3.6 เพื่อนๆ แล้วก็อีเวนต์นี้เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์ที่เราจะสามารถสะสมบอลธาตุได้ทั้งหมด 7 แบบนะครับ และแต่ละแบบก็จะเกิดเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกัน อีกทั้งยังสามารถทำ damage คงที่ใส่ศัตรูได้อีกด้วยนะครับ โดยเอฟเฟกต์เหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการสื่อถึง mechanic ที่เกี่ยวข้องกับ path ปิติสุขที่อาจจะมาในอนาคตได้นะครับ เพราะงั้นใครที่กำลังรอลุ้น path ใหม่ path ปิติสุขนะครับ แล้วอยากจะรู้ว่าตัวละครใน path เนี่ยมันจะมีความสามารถประมาณไหนสำหรับอีเวนท์ที่จะมาใน 3.6 นี้ ก็อาจจะพอทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพคร่าวๆ ของตัวละคร path นี้ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมขอย้ำไว้ก่อนนะ ยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะเป็นตามนี้หรือเปล่า หรือว่าทีมงานเขาอาจจะเอามาทดสอบเฉยๆ ถ้ามันไม่ work ทีมงานเขาก็อาจจะไม่ใช้ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับข้อมูลที่ผ่านมาไม่ได้อัปเดตเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้เพื่อนๆ ส่วนข้อมูลสุดท้ายครับ อันนี้เนี่ยสดๆร้อนๆมาล่าสุดวันนี้เลยนะ ใครที่รู้สึกว่าคอนเทนต์ End Game รางดาวปัจจุบันไม่ค่อยเร้าใจนะครับ มันมีข้อมูลพูดถึง End Game คอนเทนต์ใหม่อันที่ 4 อาจจะมาในเวอร์ชัน3.6 ครับ โดยคอนเทนต์ End Game นี้นะครับเขาก็มีโน้ตเพิ่มเติมมาด้วยบอกว่าของรางวัลเนี่ย เหมือนว่าจะไม่มีแจกเพชรนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายอยากจะได้เพชรครบเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันอาจจะแจกจากคอนเทนต์นี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นพวกกรอบอวตารหรือว่าชุดพิเศษของตัวละครนะครับ ซึ่งถ้าของรางวัลเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าเทียบกับคอนเทนต์ End Game อย่างเกมพี่ของเกนชินเนี่ย รู้สึกว่าไอ้คอนเทนต์ล่าสุดที่มันโหดหินของเขาที่มันมาใหม่อ่ะ มันก็ไม่มีแจกเพชรเหมือนกันนะครับ แล้วของที่แจกมันก็ใช้ได้แบบจำกัดเวลานะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่ของที่แบบเราได้มาแล้วจะอยู่ถาวรนะ พอรอบใหม่มาของเก่าเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของรางดาวเนี่ยถ้ามันมีคอนเทนต์ End Game มาใหม่จริง แล้วของแจกมันเป็นกรอบอวตารกับชุด costume ตัวละครจริง มันจะมีจำกัดเวลาเหมือนกับเกมพี่อย่างเกนชินหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับ นอกจากนี้ครับคอนเทนต์ End Game นี้เนี่ยมันก็ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมมานิดหน่อยด้วยเพื่อนๆเขาบอกว่า การที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์ End Game นี้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะเข้าไปเล่นได้นะ เราจะต้องผ่านด่านทดสอบ 3 ด่านก่อนเพื่อนๆ หลังจากผ่านด่านทดสอบทั้ง 3 ด่านแล้วนะครับ ถึงจะสามารถมาเล่น Final Stage อันนี้ได้นะครับ แล้วประเด็นคือ Final Stage เนี่ยเหมือนว่าเราจำเป็นจะต้องจัดถึง 3 ทีม เพื่อเข้าไปต่อสู้ครับคำถามต่อมา ด่านทดสอบ 3 ด่านคืออะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีบอกมาด้วยเพื่อนๆ ด่านทดสอบทั้ง 3 ด่านที่ว่ามันก็คือ 3 คอนเทนต์ End Game ในปัจจุบันครับ โดยเงื่อนไขของการปลดล็อกคอนเทนต์ End Game ที่จะมาใหม่ เขาบอกว่าเราจำเป็นจะต้องผ่านคอนเทนต์ End Game 3 อันปัจจุบัน โดยที่ต้องเก็บดาวให้ครบ มันถึงจะปลดล็อกให้เราสามารถไปเล่น Final Stage ได้นะครับ แน่นอนว่าด่านเนี่ยก็ต้องเป็นด่านความยากสูงสุดด้วยนะ 1 ก็คือ Mock MOC ชั้น 12 นะครับ 2 Purification Level 4 แล้วก็ 3 Apocalypse Shadow Level 4 ครับ ก็เมื่อเราทำการปลดล็อกหมดแล้วนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้ท้าทายกับศัตรูสุดแข็งแกร่งนะ อ่ะโอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลอัปเดตที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าหลังจากที่ผมเห็นคอนเทนต์ End Game ใหม่ ในที่สุดมันก็มาแล้วเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ผมรอนานมากนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะแฮปปี้หรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ย <laughs> คือผมอ่ะเปิดตัวละครมาเยอะ ผมก็ไม่ค่อยมีที่เล่นอยู่แล้วนะครับ การที่ทีมงานเขาเพิ่มคอนเทนต์ End Game มาใหม่ มันก็เลยเป็นอะไรที่ผมแฮปปี้มากนะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับบอกเลยว่าเตรียมตัวให้พร้อมได้เลยเพื่อนๆ ถ้ามันมาจริง ใครที่ปั้นตัวละครทิ้งไว้ 2 ทีมเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นต้องปั้นตัวละครเพิ่ม ถ้าอยากจะเล่นคอนเทนต์ End Game ที่จะเข้ามาใหม่นี้นะครับ เพราะบอกเลยว่ามันน่าจะเดือดแน่ๆนะครับ แต่ตรงนี้มันจะโหดหินระดับไหน เดี๋ยวเราก็ต้องมารอตามดูอีกทีครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ แน่นอนเดี๋ยวผมก็จะรีบทำคลิปมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดติดตามช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วยนะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีอัปเดตเพียงเท่านี้จริงๆแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
さざ波の音に癒されてく、奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が。